สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์แพ็ค Black Friday ที่เพิ่งเข้ามาขายนะครับ ใน store ของ Global เนอะว่าราคาเนี่ยมันคิดว่ามันถูกหรือว่ามันแพงนะครับ แล้วก็ของที่ได้เนี่ยจะคุ้มหรือเปล่านะครับโอเคก็สำหรับในช่วงนี้นะครับของเซิร์ฟ Global เนี่ยมันก็จะมี ของเข้ามาขายใหม่นะครับ อยู่ใน store ร้านขายของเลยนะครับ หรือว่าร้านเพชรนั่นแหละ ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ ขวาล่างเมนูนะ แล้วก็เลือกมาที่ Diamond Shop นะครับ หรือกดบวกตรงนี้เลยก็ได้นะ มันก็จะตัดเข้ามาที่ store ร้านค้าที่เป็นร้านที่ใช้เงินเติมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะมีแพ็ค Black Friday นะครับ ออกมาขายอยู่ 4 แพ็คด้วยกันนะครับ ก็มันจะขายถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ตอน น่าจะ 8:59 นะครับ ในแพ็คเนี่ย มันก็จะมีแพ็คทั้งตั๋ว กาชา Mobile Suit นะครับ แล้วก็ ตั๋ว Pilot นะครับเป็นการันตี UR เลยด้วยนะครับสำหรับแพ็คแรกเนี่ยก็จะเป็น Black Friday MS Pack แบบ Go นะครับ ที่จะมี Mobile Suit นะ การันตี UR 1 ใบนะครับ แล้วก็เป็นตั๋วกาชา Mobile Suit อีก 10 ใบนะครับ อันนี้จะราคาเท่ากับ Black Pack Friday Character Pack Go นะครับ ซึ่งตรงนี้ราคา 749 เลยนะ โอ้โหผมบอกว่าถือว่ามันแพงมากเลยนะ คือเกินกว่าที่เราคาดไว้นะ ผมคิดว่าเขาจะขายอยู่ที่แถวแถว 2,000 เยนนะครับ หรือ 499 นะ คือตอนแรกคิดว่าแบบนั้นนะครับ ไอ้แพ็คเล็กเนี่ยนะ แล้วก็อันนี้นี่คือได้ตั๋วการันตี Pilot UR นะครับ แล้วก็ ตัว กาชา Ticket Pilot อีก 10 ใบนะครับ ตรงแพ็คเนี่ย เวลาเราซื้อนะ มันจะไม่ได้แต้มสะสมของ VIP Point นะครับ ซึ่ง VIP Point เนี่ย จริงๆแล้ว ถึงมันจะไม่ได้ของอะไรเยอะในช่วงต้นนะ เพียงแต่ว่าตอนช่วงหลังๆอะเลเวลสักเท่าไหร่ 16 หรือว่า 20 เนี่ย มันจะมีของดีๆแจกอยู่นะ เป็นพวกเหรียญฮาโลอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องเติมไปเยอะเหมือนกันแหละกว่าจะไปถึงนะครับ มันก็ต้องค่อยๆเติมสะสมไป ถ้าเราไม่ใช่แบบสายวาฬที่แบบสามารถเติมได้หลายหมื่นตั้งแต่วันแรกๆที่เกมเปิดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ 2 แพ็คนี้กันก่อนนะครับ แพ็คแรกเนี่ย Black Friday MS Pack Go นะครับ มันก็จะมี เป็นตั๋วกาชา 10 ใบอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เป็นการันตี UR นะครับ 1 ใบนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นการันตีสุ่มนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นตั๋วที่แบบเลือกตัวได้นะ ซึ่งทำให้ราคามันดูแพงนะครับ มันคือเหมือนสุ่มตัว UR มาตัวนึงเองอะ แล้วไม่รู้จะได้ตัวไหนโอกาสออกมันก็เยอะนะครับ นะส่วนไอ้ตั๋ว10ใบเนี่ย จริงๆแล้วตั๋วพวกเนี้ยตั๋วสุ่มอ่ะมันก็สามารถไปออกได้ในกิจกรรมอยู่แล้วนะเขามีแจกให้นะ ไอ้ตั๋ว UR ถ้าเป็นสุ่มแบบนี้ผมมองว่าตั๋ว SR การันตีของกิจกรรมอ่ะ5ใบหรือ6ใบมันดูคุ้มกว่าด้วยซ้ำ นะ ถ้าแบบนี้คือสุ่มมามันได้ UR ใช่แต่ว่า ถ้าเกิดเลือกตัวไม่ได้เนี่ยเราเกิดไปออกตัวห่วยๆอ่ะตัวที่เราไม่ได้ใช้อ่ะคือเดินแบ๊วเลยนะ ต้องคิดดูดิเติมไป 1,500 อย่างเงี้ยแล้วออกมา Mobile Suit ตัวหนึ่งกับ Pilot ห่วยๆตัวหนึ่งนี่แบบแบ๊วเลยนะ749เลยนะ2ทีนี่ก็คือเท่าไหร่ 1,500 นะครับ เนี่ย 1,500 แล้วนะถ้าซื้อทั้ง2อันนะทั้งคนขับแล้วก็ตัวหุ่นนะครับ ก็ถือว่าไม่คุ้มนะ อ่ะสำหรับรายละเอียดนะครับตัว UR ที่มันจะสุ่มที่เป็น Mobile Suit มันก็น่าจะเหมือนตู้ ธรรมดาทั่วไปนะครับคือถ้าเกิดใครเติมแล้วเนี่ยแล้วเกิดมันเป็นตั๋วที่เลือกได้ก็แวะมาบอกนิดนึงนะแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคาดว่ามันจะเป็นตั๋วแบบสุ่มนะครับซึ่งถ้ามาสุ่มได้ตัวดีๆอย่างแฮมม่าสีแดงนะครับ นะมันก็โอเคอะหรือเดลต้าพัทถ้าเกิดใครใช้อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้ามันไปออกอย่างซาคุ1หรือว่าซาคุ2หรือนาราทีฟที่มันฟาร์มได้อย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเอ้ย มันไม่คุ้มเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมันไปออกเอชกันดั้มนะโอเคนะครับ แต่ถ้ามันไปออกเบียร์แลนด์คัตตอมเนี่ย อันนี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วออกมาร์ค2ก็ยิ่งรู้สึก ไม่คุ้มและขาดทุนไปออกเป็นกันดั้ม GP01 ธรรมดานี่ยิ่งหนักเลยนะครับหรือไปออกลีกาซี่ที่ฟาร์มได้มันก็น่าเสียดายนะครับ เนาะหรือถ้ามันไปออกสีเขียวเนี่ยออกเพียวไรเดอร์หรือออกกันดั้ม GP01 F บอนเนี่ยโอเค แต่ถ้าไปออกกันดั้มตัวธรรมดาที่ฟาร์มได้ก็ยิ่งเริ่มไม่โอเคแล้วแล้วถ้ามันไปออกแบบเคมเฟอร์หรือว่าวิกตอรี่กันดั้มนะครับซึ่งไม่ได้เก่งอะไรนะมันก็จะเหมือนแบบโหขาดทุนยับเลยนะครับ700กว่าบาทใช่ป่ะ นะหรือถ้ามันแต่ถ้ามันออกสีม่วงกับสีทองยังโอเคอยู่นะเพราะว่าตัวม่วงเนี่ยเก่งทั้ง2ตัวนะทั้งซาคูบิกันนะครับกับกันดั้มฟูลอาร์เมอร์ทันเดอร์โบนะครับถึงทันเดอร์โบเนี่ยจะฟาร์มได้แล้วก็แลกได้ในร้าน clan ด้วยก็เถอะ นะครับแต่ว่าถ้าได้มาเร็วๆเนี่ย5บ้าง5ดาวเร็วมันก็เก่งเร็วนะตัวโล่นะครับ แต่ถ้าไปออกเป็นเบอร์ก้าดาการ์ดที่เป็นสีทองนะครับกับยูนิคอร์นน่ะ มันก็ยังได้ใช้ในกิจกรรม clan วันที่29นะครับเพราะว่ารู้สึกศัตรูจะเป็นสีม่วงเนาะ มันก็ยังเอามาปั้นเล่นได้นะแต่ถ้าไปออกเป็นอย่างที่ผมบอกอะออกเคมเฟอร์กับวิกตอรี่หรือว่า กันดั้มมาร์ค2กับ GP01 ธรรมดาหรือบิยารันเนี่ย น้ำตาตกเลยนะ <laughs> เดินงงในซอยเปี่ยวเลยนะ700เลยนะแล้วถ้าเป็นในส่วนของตัว Pilot นะครับ การันตี Pilot เนี่ยอย่างถ้าออกเป็นโลลูก้าโคเอริดดี้ไอนะนะครับหรือว่าโคอุรากิเวอร์ชันที่ขับ GP01 F บอนเนี่ย นะก็โอเค แต่ถ้าออกโดริวกับ มาชูเมอร์นะ แล้วเราไม่มีหุ่นมันก็ลำบากใช่ไหมดาริวก็เหมือนกัน มันก็ต้องมีหุ่นตรงนะครับ คือมันมีโอกาสเสี่ยงสูงเนี่ย แล้วถ้าอย่างไปออกชิโร่อามาดะเงี้ย คือมันยังไม่ได้ใช้ไง ชาซาคุหนึ่งอะ หรือว่าอุนโซ อะไรแบบนี้นะครับ ผมมองว่ามันจะไม่คุ้มทั้ง2แพ็คนะครับ ดูแล้วราคามันดูสูงไปถ้าเกิดราคานี้ผมว่ามันควรจะแถมแต้ม นะ หรือไม่งั้นก็ราคาควรจะลงไปที่ ตัว 499 2,000 เยนอย่างที่ผมบอก นะครับ ราคานี้ถือว่ามันเท่าไหร่ประมาณ 3,000 เยนเลยมั้ง นะ เพราะว่า 4,000 เยนมาประมาณ 950 นะ อันนี้ 750 ต่ออันนะครับ ก็ประมาณ 3,000 เยน ถือว่าแพงกว่าที่คิดแล้วก็ไม่คุ้ม นะครับ คือถ้าเกิดใครสุ่มแล้วแบบอยากวัดดวงนะ แล้วมันได้ตัวดีๆมันก็โอเค แต่ถ้าสุ่มแล้วมันได้ตัวไม่ดีอ่ะ นะ มันก็จะเดินหงอยๆนิดนึงนะครับอ่ะต่อไปอีก2แพ็คนะครับ ก็คือ Black Friday Pack เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นแพ็ค Black ทั้งคู่นะ ในส่วนของ Mobile Suit แล้วก็ ตัว Pilot นะครับ ราคานี่ถีบขึ้นมาถึง 1,800 เลยนะ ก็เกือบ 8,000 เยนอะ ใช่ป่ะ เนาะเพราะว่า 4,000 เยนมัน 950 อันนี้เกือบ 8,000 เยนอะ 1,800 นะครับ แต่ว่าของที่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นตั๋วกาชานะครับ ทั้ง Mobile Suit แล้วก็ทั้งแพ็คของ Pilot นะ 26 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วการันตี UR นะครับ 3 ใบในส่วนของ Mobile Suit แล้วก็ Pilot นะครับ ตรงในส่วนแพ็คนี้ผมมองว่ามันดูดีกว่าแพ็คที่แล้วนะ แพ็คที่แล้วดูถูกกว่านะครับ แต่ว่าลองคูณดีๆนะ คูณออกมาถ้าการันตี 3 ใบ 3 ตัวนะครับ อันนั้นนะ750 คูณ 3 นะ มันบวกไปเป็น 2,000 กว่านะครับ อันนี้มันจะเหลือแค่ 1,800 นะครับ ตัว Mobile Suit การันตี 3 เนี่ย น่าสนใจ ยังถือว่าอยู่ในข่ายน่าสนใจ แต่ว่าก็จัดว่าราคาแพงอยู่ดีอะแพงกว่าที่คาดการไว้ เพราะว่าผมคาดการไว้ว่าแพ็คนี้น่าอย่างมากก็ 4,000 เยนกว่าๆอาจจะแบบ rate มานิดนึงเป็น 1,200 เป็น 5,000 เยนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้มาถึงแบบ 18,000 เลยนะ คือราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถามว่า ตัวที่น่าสนใจสุดเนี่ยสำหรับผมถ้าผมมองนะ ผมมองว่าเป็น Black Friday MS Pack Black นะครับ ไอ้ตรงที่ได้ Mobile Suit การันตี 3 ตัวนี่แหละ แต่กรณีก็ต้องมาวัดดวงอีกเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะกระจายความเสี่ยงไปแล้ว เพราะว่าได้ตัว UR 3 ตัวเนาะ แล้วก็มีตั๋วกาชาติดมาอีกตั้ง 26 ใบ มันต้องได้อีกสักลุงหนึ่งแหละ แต่ถ้าวันไหนที่แบบดวงมันจะไม่ได้อะ 26 ใบมันก็เป็นปุ๋ยไปได้เหมือนกันนะ มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ แล้วก็ UR 3 ใบเนี่ย คือถ้าออกตัวที่แบบเราใช้แบบดีๆนะ อย่าง S Gundam นะครับ Pale Rider เนาะ แล้วก็ ซาคุบิ๊กกันอะไรแบบเนี้ยหรือว่าแฮมม่านะครับ หรือจะเป็นกันดั้มทันเดอร์โบอ่ะ Full Armor Thunderbolt อ่ะมันก็โอเคอยู่แต่ถ้าไปออกอย่างไอที่ผมบอกอ่ะออกพวก Mark II GP01 ธรรมดาไม่ใช่ GP01 เอบอนนะสีน้ำเงินอ่ะ GP01 ธรรมดานะครับเบียรันหุ่นของไอนะ หรือว่าไปออกเป็นเคมเฟอร์ <laughs> วิกตอรี่กันดั้มอะไรแบบนี้มันก็จะรู้สึกแบบไม่คุ้มแล้วนะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง 1,800 แล้วก็ส่วนในตัวของ Pilot นะครับผมมองว่าไม่คุ้มหนักเลยในส่วนของ Pilot เนี่ยจริงๆแล้วพลังมันจะเสริมมาไม่ค่อยเยอะนะมันจะไม่เหมือน คือมันอัพบ้างได้พลังเพิ่มแต่ว่ามันจะไม่เหมือนตอน เราได้ตัว Mobile Suit นะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนอกจากอัพบ้างแล้วเนี่ยมันยังมีกิจกรรมอัพดาวอยู่นะครับดาวฟรีจนถึงวันที่3มกราเนอะซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะทำให้มาชดเชยกันพอได้นะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับผมมองว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีงบแบบหนามากนะครับ นะแล้วถ้าอยากจะเติมอ่ะตอนนี้แพ็คนี้มันดูแล้วยังไม่คุ้มเลยนะครับ ก็ไปเติมเป็นพวกเพชรก่อนก็ได้นะครับ เพชรที่เป็นแบบรายเดือนอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นแบบเติมครั้งเดียวก็ได้นะครับอันนี้เติมครั้งเดียวเนี่ยผมเติมไปแล้วตอนนี้ก็จะเหลือเป็นแพ็ครายเดือนเนี่ยที่ยังไม่เคยเติมนะครับ ก็ตัวนี้ราคาแพงหน่อยแต่ว่ามันได้เพชรแล้วก็ได้แต้มด้วยเพชรก็ได้มา 13,000 ใช่ไหม 13,000 นี่ก็มากดตู้ที่เป็นแบบ limited ได้ถึง4 multi แล้วนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะ4 multi มันอาจจะออกถ้าออกสักตัวถือว่าโอเคแล้วนะยังไม่ขาดทุนมากถ้าออก2ตัวถือว่าเฮ้ยคุ้มแต่ถ้า3ตัวขึ้นไปเนี่ยโอ้โห แล้วมาแบบเรามากับดวงอะนะสุ่ม4ครั้งออก3ตัวซึ่งมันก็เป็นไปได้นะอันนั้นยิ่งถือว่าคุ้มจัดนะครับแต่ถ้ามาตู้เนี้ยอย่างที่บอกถ้าเราสุ่ม UR ไปปุ๊บเราได้มา3ตัว ถ้ามันออกตัวที่ดีก็โอเคแต่ถ้ามันออกตัวที่แบบโอ้โห ไม่รอดอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่รอดจริงๆนะคือแล้วมันมีโอกาสหารเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ หรือใครจะเติมเพชรแล้วเก็บเอาไว้แบบสำหรับใช้ในการเล่นกิจกรรมนะครับแล้วก็ฟาร์มด่านฟาร์มเศษอะไรพวกนี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวที่ได้จากการฟาร์มเศษอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่า จะไม่เก่งถึงขนาดจะเอาชนะใครไม่ได้นะคือมันก็พอไปสู้เขาได้นะครับมันจะแพ้ก็แค่ ทีมที่เขาเติมแบบตัว limited มาเยอะๆอะไรแบบนี้ซึ่งเขาต้องใช้ทุนมากกว่าเรานึกออกปะ ถือว่าไม่น่าเกลียดเราแพ้ให้กับคนที่แบบเขามีทุนเยอะกว่านะครับ เพชรที่เราเติมมานะครับเราก็สามารถเอามาใช้เติมค่าพลัง AP ของเรานะครับในการลงเล่นพวกกิจกรรมแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาลุ้นตั๋วจากกิจกรรมเอานะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดบล็อกครบ 250เนี่ย
イベントメダルを消費してたくさんのアイテムを入手しましょう。
เราก็มีโอกาสจะได้นี่แหละ นะครับตั๋ว ธรรมดา10ใบ แล้วก็ตั๋วการันตี SR 5 ใบนะครับ ซึ่งตรงนี้2ครั้งแล้วผมเปิดมาอย่างน้อยก็ได้ UR บ้าง แต่มันไม่การันตีนะ มันก็ต้องวัดดวงเหมือนกัน แต่มองว่ามันคุ้มกว่าเพราะว่ามันได้ในส่วนของตัวอัปเกรดนะครับ ได้เหรียญเงินอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเอามาใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมองยังไงนะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าให้เลือกนะ ถ้าให้เลือกว่าจะสุ่มจะเติมแพ็คไหนนะครับ ผมเลือกตัวนี้ ตัวกลางเนี่ยนะ ที่เป็น UR 3 3นะครับ เพราะว่าไอ้ที่เป็น UR 1เนี่ย ราคาถ้าคูณออกมามันดูแบบ ดูน้อยไปอ่ะ มันดูแบบเนี่ย750ใช่ป่ะ ถ้า3ครั้งอ่ะ จริงๆแล้วมันซื้อได้ครั้งเดียวนะ แต่เราประเมินแบบว่าสมมุติ3ครั้งมันกลายเป็น 2,000 กว่า แต่ถ้าอันนี้เลยน่าจะโอเคกว่า มีโอกาสกระจายความเสี่ยงได้เยอะกว่า <laughs> นะครับ ถ้าจะเติมก็คงเติมแพ็คเนี้ย ซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาให้เราตัดสินใจจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ จะรอจนไอ้นี่มาก่อนก็ได้ ตู้เซต้ามาก่อนก็ได้นะครับ เผื่อแบบว่าใครไปทำ ID ใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เป็นเซต้า5ดาวไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วค่อยมาซื้อแพ็คพวกนี้เสริมหาตัวเสริม เพื่อดันให้เซต้ามันเด่นขึ้นมา จริงๆแบบนั้นก็โอเคนะ เติมหมดเลยนี่ก็ได้ <laughs> หรือเอาแค่หุ่นก็ได้นะครับ นะ รอตอนเซต้าก็ได้ ค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ